แต่อนิจจานาสงสาร ตุลาการไม่เอาด้วย พจมานทักษิณช่วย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  เพราะมินซาน มินซานนี่ปะรักรังว่ามินสาร เออ ขอบคุณครับ เงินช่องลานสื่อขนมไปให้แม่เต้ามันเลยช่องลานหนูเจอขนม เออแม่เต้าพอเต้าโรคแก่บานรอกลานไม่พอลูกเออ เงินช่องลานสื่อขนมมันไม่สมกับเหตุการณ์นะพี่น้องพันธมิตรนะ เงินช่องลานสื่อขนมมันมาสมกับเหตุการณ์ทนายสามตานต้องเข้าขุกแม่เออนุกกันจัง นุกกันจังเลยวันนี้ทราบกันนั้นเลยร้อยเลย รัฐมนตรีต่างประเทศ ติงเลเออติงเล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  รัฐมนตรีต่างประเทศก็ก่อเหตุที่ยิ่งใหญ่ เซ็นสัญญายกแผ่นดินไทยเพื่อให้นายเย้ยมันสมหวัง เออแล้วเอาใจแล้วพวกเรา อ่ามันต้องการให้นายเย้ยมันสมหวังนี่ถ้ายกแผ่นดินให้แล้วก็มันได้ทำแก๊สนี่เล่ รัฐมนตรีตาไม่ทราบมากีนะพี่น้องนะ รัฐมนตรีตาไม่ทราบมักคี ทำพี่พราม พันธมิตรห้ามก็ไม่ขวางไอ้เล่นั่นเลย ฐานรถตีห้าม ทุเรียนใช้ห้ามพันจำลองห้ามพันธมิตรห้ามไม่ขวางนี่ รัฐมนตรีตาไม่ทราบมักคีทำพี่พรามพันธมิตรห้ามก็ไม่ขวางพันธมิตรรวมพลัง ต้องเอาคืนต้องเอาคืนมาได้ แผ่นดินไทยตามรัฐธรรมนูญต้องไม่สูญหาย มาตราหนึ่ง บทตัวเผย ใครจะแยกแบ่งแยกดินแดนไทยไม่ได้ เล่มันตาเล่มันอ่านไม่ออก แล้วนายว่าแยกกันหนังสดแต่นำตำขวักกับลูกก่อยข้าในอ่านกฎหมายไหม ผมไม่ใจหวานข้างหน้าหรือว่าหมูเหมือนควายเห็น นภันนแผ่นดินไทยตามรัฐธรรมนูญต้องไม่สูญหายนพพันดลมายกให้เรายิ่งชายต้องกัดกืน ร้อยจังอย่าเอ้ยนี่แต่ได้รำตกกำกันเลยจะร้อยวันนี้เลย รัฐบาลจุดนี้พี่น้องเราเอ้ยเขาไม่มีจุดยืน รัฐบาลจุดนี้ ไม่มีจุดยืนสักกี่คืนกี่วัน เราโคนกันให้ล่อมลง โขนรัฐบาลนี้และโขนกันออกคว้านมาคนละแหลม โขนเนี่ยจะมักปลัดเลย ผมในนามประชาชนนั้นคนรักชาติรักชาติเหมือนพี่น้องพันธมิตรข้างหน้านี้แหละ ผมในนามประชาชนนั้นคนรักชาติไม่สามารถนิ่งนอนใจ พี่น้อง ลับไล่ลง ผมเป็นครูนี่นอนใจอยู่ได้ปรือเป็นข้าราชการข้าของพระราชาครับ แล้วคนก็อยู่แค่นี้ ใจกันนอนรับทับทิศจุฬาตำรวจทหารนั้นเป็นข้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม้ล่ะพี่น้อง และอยู่น้อยแค่ไม่เห็นสักน้อหนึ่ง หาแกนนำพันธมิตรรวมตั้งจิตอย่างบรรจงก็ตกลง หลายขับการพี่น้อง เอาเข้าพระวิหารคืนมา แล้วข้าราชการของพระองค์ แล้วไปรับอยู่ตรงไหน